วัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมกับผมซันนะครับ Navadety Navadet Y ไม่ใช่ Navadety นะครับผมวันนี้ก็จะได้กลับไปเที่ยวไทยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ Changi Airport นะครับผมก็บรรยากาศ คึกคักมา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 กเหมือนแบบ อันนี้อยู่Terminal 3 ก็เท่าที่สังเกตดูอะแทบจะแบบ 99.99%ของร้านอะเปิดกันหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับผมไปดูกันเลย
บรรยากาศโดยรวมก็ตามนี้นะครับผมพอดีเมื่อกี้มานั่งประชุมอยู่ตรงหน้า Pret A Manger นะครับผม ก็เท่าที่สังเกตเนาะคนก็เยอะแยะมากนะครับผม ร้านแบรนด์เนมต่างๆ ก็แบบเปิดกันหมดแล้ว นี่มี Bacha Coffee ด้วยดีใจมาก เพราะว่าจะซื้อกลับบ้านไปกินนะ อร่อยมาก คือเข้าวงการบาชาแล้ว move on ยากมากๆเลย แล้วก็มีร้านที่ไม่รู้จักเมื่อกี้ ระหว่างประชุมแอบเปิด Google ดู กระเป๋าสวยมากเลย เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาดูใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะเดินกลับไป ฝั่งที่มี Luxury ก่อนเนาะ น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอะไรเปิดบ้าง นี่ก็เป็น มี Salvatore Ferragamo นะครับผม Balenciaga Loewe Chloé เข้าใจว่าเท่าที่ถามมาเหมือนราคาจะถูกกว่า ข้างในร้านประมาณ 5-7%นะครับผม แต่ว่าของอะ ร้านพวกนี้ของไม่ได้เยอะนี่ Balenciaga เก่ามากยังใช้โลโก้เก่าอยู่เลย แล้วก็ Loewe ก็เล็กๆนะ ของก็ใหม่อยู่แหละ เอาจริงๆ ก็เห็นมีรุ่นใหม่ๆเนาะที่เพิ่งเห็นคนหนึ่งลง IG ก็มีแล้ว Chloé ก็ร้านร้างๆนิดนึง เอาจริงๆ อันนี้แบบเป็นโซนเล็กๆ แล้วก็มี อันนี้ชื่ออะไรนะ ลืม Stella McCartney แล้วก็ Alexander McQueen เออ จริงๆกระเป๋า McCartney น่ารักนะ เป็นหนังวีแกนด้วย คู่นี้น่ารักจัง มีความคล้ายๆกับJW Anderson ไปดูดีกว่า มีความเป็น rubber clock แต่ไม่น่าจะมีไซส์ใหญ่
จากโซนนี้ก็จะมี Fendi แล้วก็น้อง Bulgari นะครับผม เหมือนในนี้แบรนด์จิวมีแค่ Bulgari แล้วก็ Tiffany & Co ฝั่งนู้นเมื่อกี้แอบเดินผ่านมานะ ก็ไม่ได้เดินเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่า ก็เห็นมีกระเป๋าแล้วก็มีจิวนิดหน่อย ส่วน Fendi ก็มีของ บ้าง แต่ก็อย่างที่บอก ราคาถูกกว่าในห้างแค่ 5-7%นะ ซึ่งตอนนี้ค่าเงินสิงคโปร์มันแข็งมาก ก็แบบไม่ได้ถูกมากขนาดนั้นอยู่ดี สังเกตคนเยอะโคตร เยอะมากเวอร์ แต่ก็รู้สึก เป็นบรรยากาศของสนามบินที่เราคิดถึงเนาะแบบเจ๋งดี เฮ้ยตอนนี้ทุกอย่างเริ่มจะกลับมาเลยดีใจ ก็เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงฝั่ง Cosmetic and Perfume นะครับ ก็มาถึงแล้วฝั่ง Cosmetic and Perfume เนาะ ก็ของเยอะมากๆ มีแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่ไทยไม่มีขายนะครับผม ส่วนราคาก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะ เครื่องสำอางก็แอบมีครบนิดนึง ก็มี Gucci Dolce เป็นน้ำหอมเนาะ Estee Lauder Chanel ต่างๆนะ ใหญ่มากเลย ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบมาเที่ยวแล้วก็ขี้เกียจซื้อในเมืองก็มาซื้อที่นี่จบๆดีกว่าอะไรเงี้ย นอกจากว่าจะรีบใช้ ก็ค่อยซื้อในเมืองเอานะครับผม ซึ่งจริงๆก็อ่ะราคาประมาณนี้เนาะน้อง Sauvage ขวดใหญ่ก็ประมาณเกือบ5,000นะ ไม่ได้ถูกขนาดนั้น มี Van Cleef ด้วย แต่ที่เนี้ยน้ำหอมแบบ niche ค่อนข้างเยอะนะ มี Diptyque แล้วก็มี Salvatore Ferragamo ที่เป็นลายแบบลาย niche ด้วยอันนี้เนาะ อันนี้ที่ไทยไม่น่าจะมี แล้วก็มี Maison Margiela Bottega Veneta นะ Bottega นี่มีทั้ง ลายธรรมดาแล้วก็ลาย niche เลย นี่นะครับผมลาย niche ก็มีคนบอกว่ากลิ่นมันหอมเนาะก็ ไม่เคยลอง ประมาณนี้นะ มี Chopard ด้วยโซนแบรนด์เนมนะ ก็เริ่มจาก MCM นะครับผม อันนี้ก็เป็น Maison de Chronos ร้านขายนาฬิกา มีสองฝั่งเลย ก็มีหลายแบรนด์นะ มี Jaeger มี Blancpain มี Breguet Omega IWC อันนี้ก็เป็นร้านขายอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ถ้าเป็นฝั่งนู้น ก็จะมีพวก Saint Laurent มี Hermès แล้วก็ Burberry นะครับผม แล้วก็ตรงนั้นแอบเห็นว่ามี Bottega Veneta ด้วย เออ ร้านจิวมีแค่ Bulgari กับ Tiffany จริง ๆ ด้วย ที่นี่ไม่มีร้าน Richemont นะ Cartier Van Cleef อะไรแบบนี้เนาะ แอบเสียดาย มีร้านอาหารด้วยนะครับผม Coffee Bean and Tea Leaf แล้วก็ร้านราเมง นี่เป็นร้านขายหนังสือนะ Saint Laurent จริงๆ ของที่มาขายในนี้รุ่นแอบใหม่ด้วยแหละ มี Bottega Veneta นะครับ แอบไปลองน้อง Akro ตัวนี้เมื่อกี้มา น่ารักมากเลย เหมือนราคาในช็อป 5,600 ที่นี่ 5,100 ก็ ถูกลงไป เยอะเหมือนกันนะ 500 ก็เป็นหมื่น Prada นะ Saint Laurent มีกุชชี่ด้วย กุชชี่ร้านใหญ่มาก มีสองห้อง แต่คนคือล้างมาก เงียบกริบจ้า Hermès เหมือนเนี่ยเขามีโชว์ Garden Party ไปข้างหน้าด้วยนะ แล้วก็มีกระเป๋าอื่นๆละมั้งไม่ได้เข้าไป Fila Rolex แล้วก็Longchamp เนาะ แล้วก็มี Lotte Duty Free อยู่ทางนี้นะ
ขายอะไรอ่ะ ขายเหล้า เออ ก็สั้นๆ หลักๆ ก็มีแค่นี้แหละ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ของก็เหมือนในเมือง ข้อดีก็คือถูกกว่า แต่ว่าถ้าคนรีบๆ ใช่ไหม King Power ไทยก็อาจจะถูกกว่าแหละ แล้วก็ใช้เที่ยวได้เลยเนาะ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าตั้งใจจะซื้อแล้วก็ขี้เกียจถือเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็ถือกลับไทยเลยประมาณนั้นนะ โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องเดินไปที่ gate แหละ เพราะว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแอบหิวด้วยอาจจะหาอะไรกินแป๊บหนึ่งอ่ะยังไม่จบก็มาแวะซื้อกาแฟ เพราะว่าติดมากนะครับผม อันนี้ก็คือร้านบาชา ร้านจะมีความอลังการโฉงฉางมาก จริงๆ น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกับ TWG แหละ เหมือนแบบเขาซื้อลิขสิทธิ์มา All in all ก็คือเป็นแบรนด์สิงคโปร์นั่นเอง แต่ก็แบบแต่ของเขาดีเขาบอกว่าอัน1910 จาก Marrakesh something เนาะ มีหลายรสมากเลย Marrakesh Morning จริงๆ ปกติที่กินบ่อยๆ คือกิน I love Paris เนาะ แต่ว่าไหนๆ ก็ไหนๆ แหละ เปลี่ยนบ้างก็ได้ ดูก่อน ว่าซื้ออะไรดี ซื้อสักกล่องหนึ่งก็พอ กล่องหนึ่งก็เอาจริงๆไม่แพงนะ อันนี้เหมือนเป็นแบบกาแฟ drip เทน้ำร้อนลงไปก็ประมาณ 600กว่าบาท มีกี่ถุง 12 ถุงอะถือว่าแพงแต่ไม่ได้แพงขนาดนั้น แบบซื้อได้แล้วของคุณภาพดีมาก ก็เดี๋ยวไปเลือกแป๊บหนึ่งนะครับซื้อมากินเฉยๆแล้วก็บอกเขาว่าไม่ต้องห่อก็ได้ สรุปก็ยังอุตส่าห์ห่อให้ โบหรูหรามากๆเลยนะจ๊ะหนาตึกประมาณนี้เนาะซื้อกล่องเดียวเอง ก็เลยสรุปซื้อMarrakesh Morning something มา ชอบเพราะเป็นสีทองก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับผม อลังการมาก ตอนนี้ก็มานั่งที่Pret A Manger นะครับผม ก็จริงๆที่เนี่ยแอบรู้สึกดีตรงที่ว่าเขาไม่ได้ชาร์จแบบราคา overprice มากแหละ แบบสองอย่างเนี้ยกาแฟอเมริกาโน่แก้วใหญ่ 5 ดอลแล้วก็ตัว Energy Bar เนี้ย3ดอลก็คือรวมทั้งหมด 8 ดอลก็ประมาณแบบ 200 เออ ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะแพงกว่านี้ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เป็นประเทศที่แบบค่าครองชีพสูงนะ ก็แล้วก็ generous มากเลย อันนี้มีที่ให้นั่งแบบนั่งชิลๆเฉยๆเมื่อกี้ก็แอบมานั่งทำงานตรงนี้แหละ ข้างนอกฝั่งนู้นก็ยังจะมีเลาให้นั่งอีก แล้วก็แบบที่ชาร์จอะไรเต็มไปหมดเลย เออ ดีมากเลย เดี๋ยวไปกินก่อนนะหิวมากก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะครับผมสวัสดีนี่ก็มารอขึ้นเครื่องแล้วนะครับผมนี่มีทั้งมีป้ายบริษัทใหม่ด้วยนะครับ HSBC ก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่ไทยนะ สวัสดีครับ